การใช้คำช่วย งะ คำช่วยงะนั้นมีการใช้ได้หลายหน้าที่ในประโยค โดยมีหลักการต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. เป็นคำช่วยชี้ประธานในอนุประโยค งะ เป็นคำช่วยที่ใช้วางหลังประธานในอนุประโยค หรือเป็นประธานในประโยครองนั้น โดยที่จะวาง งะ ไว้หลังคำนามที่ต่อท้ายคำช่วย วะ ซึ่งเป็นคำช่วยที่ชี้ประธานในรูปประโยค ซึ่งจะใช้ในหัวข้อหลักที่มีรูปประโยคได้ดังนี้ ยกตัวอย่างนะคะ คำนาม 1 วะ คำนาม 2 งะ ตามด้วยคำกริยา คำนามที่ 1 จะเป็นประธานในหัวข้อหลัก ส่วนคำนามที่ 2 จะเป็นประธานในหัวข้อรอง ยกตัวอย่างนะคะ今日は花さんが来ました。今日は花さんが来ました。วันนี้คุณฮานะมา จากตัวอย่างในรูปประโยคนะคะ จะเห็นได้ว่า ประธานในหัวข้อใหญ่คือเคียว ซึ่งประโยคนี้จะเน้นให้เห็นถึงความสำคัญของผู้พูด เพื่อต้องการที่จะบอกว่า คุณฮานะมาในวันนี้ โดยที่ไม่ได้มาในวันอื่น ซึ่งฮานะซังนั้นเป็นประธานในหัวข้อรอง หรืออนุประโยค หรือประโยครองนั่นเองค่ะ 2. ต่อท้ายคำแสดงคำถาม ซึ่งงะ เป็นคำช่วยที่ใช้ในประโยคคำถาม ที่ขึ้นต้นด้วย question word โดยจะวางงะไว้หลัง question word ส่วนเวลาตอบนั้น ก็จะเอางะไว้หลังคำตอบนั้นๆด้วยเช่นกัน ตัวอย่างประโยค 誰が日本語の先生ですか？誰が日本語の先生ですか？ใครคืออาจารย์ภาษาญี่ปุ่น ฮานะเซนเซงะ日本語の先生です。ฮานะเซนเซงะ日本語の先生です。อาจารย์ฮานะ คืออาจารย์ภาษาญี่ปุ่น ดาเรคือคำแสดงคำถาม เพราะฉะนั้นจึงวางคำช่วย งะ ไว้หลังดาเร และวาง งะ ไว้หลังฮานะเซนเซ ซึ่งเป็นคำตอบของประโยคนี้เช่นกัน